เพลงชนธิดาพูดถึงบุคคลสองคนที่คอยเคียงข้างยามทุกข์และสุขอ่านแล้วซึ้งใจตาม แม้จะเติบโตมาในครอบครัวที่เป็นที่รู้จักทั้งในแวดวงบันเทิงและการเมืองแต่เพลง ชนธิดาอัศวเหมลูกสาวคนเดียวของนักร้องคุณภาพตู่ นันทิดาแก้วบัวสายและอดีตนักการเมืองชื่อดังเอก ชนสวัสดิ์อัศวเหมก็พิสูจน์ตัวเองผ่านความสามารถและผลงานที่หลากหลายอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในบทบาท Working Woman รุ่นใหม่ที่ทั้งเก่งและมุ่งมั่นเต็มร้อยเส้นทางของสาวเก่งแห่งยุคใหม่ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพลงชนธิดาได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการทำงานอย่างมืออาชีพเธอเคยผ่านประสบการณ์ในหน่วยงานภาครัฐก่อนจะก้าวเข้าสู่สายธุรกิจเต็มตัวปัจจุบันเธอดูแลหลากหลายโปรเจกต์ทั้งแบรนด์แฟชั่นของตัวเอง และธุรกิจรถยนต์ระดับไฮเอนด์ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นผู้นำและความสามารถรอบด้านในฐานะผู้บริหารหญิงรุ่นใหม่เปิดใจหลังชมละครเวที วันสละโสดกับโจทย์เก่าๆล่าสุดเพลงชนธิดาได้ไปร่วมชมละครเวทีเรื่องวันสละโสดกับโจทย์เก่าๆเดอะสวนมิวสิคัล พร้อมเขียนข้อความถึงความประทับใจผ่านโซเชียลมีเดีย โดยระบุว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ชมละครเรื่องนี้แบบเต็มๆและรู้สึกสนุกมากพร้อมชื่นชมทีมนักแสดงทุกคนว่าเก่ง และถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครได้อย่างสมบูรณ์แบบในสไตล์ปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้ได้มีโอกาสมาดูละครเวทีเรื่องวันสละโสดกับโจทย์เก่าๆเดอะสวนมิวสิคัลในฐานะคนดูเต็มๆเรื่องครั้งแรกสนุกมากๆ cast ensemble ทุกคนเก่งมากๆขอบคุณที่ทำให้ตัวละครทุกตัวในเรื่องนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งสมบูรณ์แบบในแบบ สองพันยี่สิบห้า จริงๆเผยถึงบุคคลสำคัญในความทรงจำ นอกจากจะพูดถึงความประทับใจในตัวละครเพลงยังได้กล่าวถึงบุคคลสองคนที่มีความหมายในชีวิตของเธอ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำในวันที่ได้ชมละครเวทีครั้งนี้หลายคนที่ได้อ่านต่างรู้สึกซาบซึ้งกับถ้อยคำ และความรู้สึกจริงใจที่เธอถ่ายทอดออกมา She's two over year of us. Yuri stuck with me for life. วิมวิแพรจากเด็กอินเทิร์นชูเลอร์ ที่ชอบร้องให้ขี้มูกโป่ง ที่คอยจำบทและวิ่งทำ blocking ให้ในวันนั้นวันนี้ พี วี ก็ได้มาเป็นชอน ที เอส Disney Partner in Crime และเพื่อนที่คอยร้องให้ไปด้วยกันทั้งในยามสุขและทุกข์ อลิบาเนรุสไทลิสเจ้ากิจกรรมที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในการไปถ่ายแบบโปรโมทที่โฮชีมินในวันนั้นได้กลายมาเป็นสีสัน และความกุ๊กกูในชีวิตของฉันเต็มตัวคนที่ไปไหนไปกันไม่ว่าจะบินขึ้นฟ้าหรือลงใต้น้ำต้องบอกว่าโพสต์นี้ของเพลงชนธิดาหลายคนที่เข้ามาอ่านต่างพูดไปในทางเดียวกันว่าลุคนี้ของเธอนั้นสวยสดใสมากจริงๆ